มหากัมมวิภังคสูตร สิ่งที่คนเห็นกับสิ่งที่คนสรุป ในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เวลุวัน ใกล้พระนครราชคฤห์ เป็นสถานที่สงบ เรียบง่าย ไม่ใช่เวทีแสดงธรรมใหญ่โต แต่เป็นจุดเริ่มต้นของคำสอนที่ทำให้คนทั้งโลกเข้าใจกรรมผิดมานานนับพันปี ในป่าใกล้กันนั้น มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าสมิทธิ ท่านเป็นพระใหม่ บวชมาไม่นาน ตั้งใจปฏิบัติ ซื่อ ตรง และพูดตามความเข้าใจของตน วันหนึ่ง มีปริพาชกชื่อว่าโปตลิบุตรเดินเข้ามาหา เขาไม่ได้มาเพื่อฟังธรรม แต่มาพร้อมกับความเห็นที่ตนได้ยินต่อๆกันมา เขาพูดกับพระสมิทธิว่า เขาเคยได้ยินว่าพระพุทธเจ้าสอนว่า การกระทำทางกายก็ไม่สำคัญ การพูดก็ไม่สำคัญ มีแต่ใจเท่านั้นที่เป็นกรรมจริง และยังมีภาวะที่เข้าไปแล้วไม่เสวยเวทนาใดๆเลย พระสมิทธิฟังแล้วตกใจ จึงรีบปฏิเสธทันทีว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น การกล่าวเช่นนั้นเป็นการกล่าวตู่ ปริพาชกจึงถามกลับว่า พระสมิทธิบวชมานานแค่ไหน เมื่อรู้ว่าบวชเพียงสามพรรษา เขาจึงถามคำถามที่เป็นหัวใจของสูตรนี้ เขาถามว่า ถ้าคนทำกรรมด้วยความตั้งใจ ไม่ว่าจะทางกาย วาจา หรือใจ เขาจะเสวยอะไร พระสมิทธิตอบจากความเข้าใจตรงไปตรงมา ว่าเขาจะเสวยทุกข์ คำตอบนี้ฟังดูเหมือนถูก แต่จริงๆแล้วยังไม่ครบ ปริพาชกไม่ได้เถียง ไม่ได้แย้ง เขาลุกขึ้นแล้วจากไปทันที ตรงนี้เองเป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น พระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดว่า นี่คือการตอบคำถามที่ควรแยกแยะด้วยคำตอบแง่เดียว เมื่อพระสมิทธิไปเล่าเรื่องนี้ให้พระอานนท์ฟัง พระอานนท์รู้ทันทีว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และควรเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อกราบทูลแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า ปริพาชกถามถึงเวทนาสามอย่าง คือสุข ทุกข์ และไม่สุขไม่ทุกข์ แต่คำตอบที่ให้ไปตัดทิ้งทุกอย่าง เหลือแค่ทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าตอบให้ถูกต้องตอบว่า กรรมที่ทำด้วยความตั้งใจ บางอย่างให้ผลเป็นสุข บางอย่างให้ผลเป็นทุกข์ บางอย่างให้ผลไม่สุขไม่ทุกข์ นี่คือคำตอบที่ครบ จากตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงเริ่มขยายสิ่งที่ลึกกว่านั้น เพราะปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่แค่พระสมิทธิพลาด แต่คือมนุษย์ทั้งโลกชอบเอาสิ่งที่เห็นบางส่วนไปสรุปเป็นกฎทั้งหมด คนเห็นคนทำชั่วแล้วลำบาก ก็พูดว่ากรรมมีจริง คนเห็นคนทำชั่วแล้วยังสบาย ก็พูดว่ากรรมไม่มี แต่พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่าทั้งสองแบบยังไม่รู้จริง เพราะการเห็นผลกรรมถ้าเห็นไม่ครบจะกลายเป็นความเห็นผิดทันที และนี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าเรียกคำสอนนี้ว่า มหากัมมวิภังค์ การจำแนกกรรมอย่างใหญ่ ไม่ใช่แบบตัดสินเร็ว ไม่ใช่แบบเหมารวม ไม่ใช่แบบเอาประสบการณ์ตนเป็นศูนย์กลาง ตรงนี้เองเป็นจุดที่คนฟังธรรมจำนวนมากพลาดมาตลอด เพราะเรามักถามว่าทำไมคนชั่วบางคนยังได้ดี ทำไมคนดีบางคนลำบาก แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตอบด้วยคำปลอบใจ พระองค์ตอบด้วยระบบของกรรมที่ยาวกว่าเวลาชีวิตเดียว และตรงนี้เองคือจุดเริ่มต้นของการจำแนกบุคคลสี่จำพวก ซึ่งถ้าไม่เข้าใจจะไม่มีวันเข้าใจเรื่องกรรมเลย หลังจากพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า การตอบเรื่องกรรมแบบคำเดียวเป็นความผิดพลาด พระองค์ไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่ทรงพาไปให้เห็นต้นตอของความเข้าใจผิดทั้งระบบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในโลกนี้มีบุคคลสี่จำพวก ซึ่งถ้าไม่แยกให้ชัด คนจะเถียงเรื่องกรรมไม่รู้จบ บุคคลจำพวกแรก คือคนที่ใช้ชีวิตด้วยการทำร้าย เบียดเบียน โกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ คิดร้าย เห็นผิดเป็นปกติ คนกลุ่มนี้เมื่อตายไปแล้วไปสู่ที่ลำบาก ไปสู่อบาย กรณีนี้คนทั่วไปเห็นแล้วพยักหน้า บอกว่า เห็นไหม กรรมมีจริง แต่พระพุทธเจ้ายังไม่ให้สรุป เพราะบุคคลจำพวกที่สองกลับเป็นคนลักษณะเดียวกัน ทำชั่วเหมือนกัน ใช้ชีวิตผิดเหมือนกัน แต่เมื่อตายไปกลับไปสู่ที่ดี ไปสู่ภพที่สบาย ตรงนี้เองที่คนจำนวนมากเริ่มสับสน และบางคนเริ่มปฏิเสธเรื่องกรรม แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่ให้สรุป จากนั้นพระองค์กล่าวถึงบุคคลจำพวกที่สาม คือคนที่เว้นจากการเบียดเบียน ไม่ทำร้าย ไม่โกหก ไม่คิดร้าย เห็นถูกเป็นหลัก คนกลุ่มนี้เมื่อตายไป ไปสู่ที่ดี ไปสู่ภพที่สบาย กรณีนี้คนก็พยักหน้าอีก บอกว่านี่แหละ กรรมดีได้ดี แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่ให้สรุป เพราะยังมีบุคคลจำพวกที่สี่ ซึ่งเป็นคนลักษณะเดียวกับกลุ่มที่สาม ใช้ชีวิตดี ไม่เบียดเบียน ไม่คิดร้าย เห็นถูกเป็นหลัก แต่เมื่อตายไปกลับไปสู่ที่ลำบาก ไปสู่อบาย ตรงนี้แหละคือจุดที่คนจำนวนมากพัง บางคนเริ่มบอกว่า ถ้าอย่างนี้กรรมไม่มีจริง บางคนเริ่มบอกว่ากรรมมั่วเดาไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า ทั้งสี่แบบนี้เกิดขึ้นได้จริงทั้งหมด และสิ่งที่ผิดไม่ใช่สิ่งที่เกิด แต่คือการสรุป ปัญหาของคนไม่ใช่การเห็นผลกรรม แต่คือการเอาผลที่เห็นไปตัดสินระบบทั้งหมด พระพุทธเจ้าจึงยกตัวอย่างสมณะหรือพราหมณ์บางคนที่ได้สมาธิ มีญาณเห็นด้วยตนเอง เขาเห็นคนทำชั่วแล้วตายไปสู่อบาย เขาจึงสรุปว่า คนทำชั่วทุกคนต้องไปสู่อบาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งที่เขาเห็นนั้น จริง แต่ข้อสรุปของเขาผิด เพราะเขาเห็นแค่บางเหตุ แต่ไม่เห็นทั้งหมด อีกคนหนึ่ง เห็นคนทำชั่ว แต่ตายไปสู่ที่ดี เขาจึงสรุปว่ากรรมชั่วไม่มีผล พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งที่เขาเห็นก็จริง แต่ข้อสรุปก็ผิดเช่นกัน เพราะเขาเอาสิ่งที่เห็นเฉพาะหน้าไปลบสิ่งที่เขายังไม่เห็น นี่คือจุดสำคัญมากที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตถาคตมีญาณในมหากรรมวิภังค์เป็นอย่างอื่น แปลให้เป็นภาษาคนคือ พระพุทธเจ้าเห็นทั้งระบบ ไม่ใช่เห็นแค่ภาพใดภาพหนึ่ง กรรมไม่ได้ให้ผลแบบเส้นตรง ไม่ได้เรียงตามลำดับง่ายๆ และไม่ได้ขึ้นกับศีลข้อเดียว หรือพฤติกรรมช่วงสั้นๆ กรรมมีหลายชั้น หลายเวลา หลายจังหวะ และหลายเหตุประกอบกัน ดังนั้นใครที่เห็นแค่ชีวิตเดียว เห็นแค่ตอนตาย เห็นแค่บางคน แล้วพูดว่านี่แหละความจริงทั้งหมด พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไม่ควรพูดเช่นนั้น เพราะนั่นคือการพูดเกินสิ่งที่ตนรู้ ตรงนี้เองคือหัวใจของมหากรรมวิภังคสูตรที่คนมักมองข้าม ไม่ใช่เรื่องว่าทำดีแล้วจะได้ดีเมื่อไหร่ หรือทำชั่วแล้วจะซวยตอนไหน แต่คือเรื่องว่าอย่ารีบตัดสินกรรมจากสิ่งที่ตาเห็นเพียงช่วงเดียว และทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะพระพุทธเจ้ากำลังจะพาไปดูสิ่งที่ลึกกว่านั้นอีก คือเหตุผลว่าทำไมผลกรรมจึงสลับที่ได้ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นแล้วว่า คนทำชั่วอาจไปสวรรค์ คนทำดีอาจไปนรก และการเห็นเพียงอย่างเดียวไม่พอจะสรุป พระองค์จึงพาเข้าไปสู่ชั้นที่ลึกที่สุด ซึ่งเป็นเหตุผลแท้จริงว่าทำไมผลกรรมจึงไม่เรียงตามที่คนคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลที่ทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ได้มีกรรมเดียวในชีวิต คนหนึ่งคนไม่ได้มีแต่กรรมดีอย่างเดียว และก็ไม่ได้มีแต่กรรมชั่วอย่างเดียว ชีวิตหนึ่งคือการสั่งสมของกรรมจำนวนมาก ทั้งที่ทำไว้ก่อน ทั้งที่ทำไว้ทีหลัง ทั้งที่ทำหนัก ทั้งที่ทำเบา ทั้งที่ทำบ่อย ทั้งที่ทำเพียงครั้งเดียว และกรรมเหล่านี้ไม่ได้ให้ผลพร้อมกัน บางกรรมให้ผลในชาตินี้ บางกรรมให้ผลในชาติหน้า บางกรรมต้องรออีกหลายชาติ บางกรรมถูกกรรมอื่นแทรกก่อน เพราะเหตุนี้คนที่ทำชั่วอาจยังเสวยผลดีอยู่ เพราะกำลังเสวยผลของกรรมดีเก่า และคนที่ทำดีอาจกำลังลำบาก เพราะกำลังเสวยผลของกรรมชั่วเก่า ตรงนี้เองที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า อย่าใช้ภาพเดียวไปตัดสินทั้งเรื่อง พระองค์ตรัสว่า บุคคลที่ทำชั่วแล้วตายไปสู่อบาย ไม่ใช่เพราะกรรมชั่วนั้นอย่างเดียว แต่อาจเป็นเพราะเขามีกรรมชั่วหนักมาก่อน หรือมีความเห็นผิดตั้งมั่นในใจในช่วงใกล้ตาย และบุคคลที่ทำชั่วแต่ตายไปสู่ที่ดี ก็ไม่ใช่เพราะกรรมชั่วไม่มีผล แต่เพราะเขามีกรรมดีเก่าที่ให้ผลก่อน หรือมีความเห็นถูกเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของชีวิต ในทางเดียวกัน คนที่ทำดีแล้วตายไปสู่ที่ดี ไม่ใช่เพราะกรรมดีนั้นบริสุทธิ์ทั้งหมด และคนที่ทำดีแต่ตายไปสู่ที่ลำบาก ก็ไม่ใช่เพราะกรรมดีไร้ค่า แต่เป็นเพราะกรรมเก่าบางอย่างให้ผลก่อน